เนี่ยนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ สวยแข็งแรงครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเทพพาทุกท่านมาชมวิธีการทำให้บอนสีชายชลให้แข็งแรงแตกกอง่ายขึ้นแล้วก็กอใหญ่มีความแข็งแรงของก้านต้นด้วย และใบก็จะใหญ่ขึ้น วิธีการทำให้บอนสีแตกกอได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ใบใหญ่ต้นและก็แตกใบเป็นพุ่ม วิธีง่ายๆที่ลุงเทพใช้ทำเป็นประจำอันนี้นะครับ แตกประมาณสัก 15 ต้นเล็กๆ เขาจะพุ่งขึ้นมารวดเร็วมาก เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันนี้เป็นผงชูรสนะครับ เราก็ใช้ผงชูรสเนี่ย1ช้อน เมื่อใส่ผงชูรสไปในน้ำนะครับเราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันก่อนในปริมาณน้ำขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำจำนวนเนี้ยไปผสมในน้ำจำนวน5 ลิตร แล้วเราถึงเอาไปรดน้ำบอนสีต้นที่เราให้แตกต้องการให้แตกกอนะครับรดใส่แก้วนะครับตักเนี่ยแล้วก็รดไปที่ต้นได้เลย หรือจะใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้นะครับ อันนี้ลุงเทพผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในปริมาณ5 ลิตร ลุงเทพไม่ใช้ฟอกกี้นะครับ จะใช้แก้วนะครับ ตักเพื่อที่จะลดนะครับแล้วตักลดไปที่โคนต้นนะครับ ล้มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโชว์ยอดเองครับ นี่ก็เช่นกัน อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะตั้งของเขาเองนะครับเนี่ยนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เวลาลดแล้วเขาจะตั้งสวยแข็งแรงครับ เขาจะแข็งแรงก้านใบจะแข็งแรงไม่โอนเอ็นนะครับ แค่เราใช้แค่นี้เองครับ เป็นสูตรสำหรับการปลูกให้บอนสีกอใหญ่แข็งแรงขึ้น แล้วก็ใบจะใหญ่ขึ้น สำหรับคลิปนี้ลุงเทพลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเทพด้วยนะครับ ทุกๆท่าน แล้วพบกันคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ